แฟนแมนยูว่าไงเทนฮากเผยแล้วโอกาสแอนโทนีลงสนามในศึกคาราบาวคัพรอบ สาม คืนนี้ ไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ยิงสด วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ก่อนเกมคาราบาวคัพรอบ สาม เปิดบ้านพบบาลีอันดับ เจ็ด ลีกวันเวลา สองนาฬิกา ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง สาม หลังจากปีค่าตัวแพงชาวบราซิลตกเป็นตัวสำรองต่อจากมาคัตแรด ฟอร์ด อเลฮานโดรกานาโช และอามัดดิยันโลในฤดูกาลนี้ โดยเขาเพิ่งได้ลงเล่นแค่หนึ่งนาทีในเกมพรีเมียร์ลีกแพ้ไบรตันคาบ้าน กุนซือแมนยูตอบถึงโอกาสของแอนโทนีว่าเขาอยากเล่น แต่ในฟุตบอลระดับสูงนั้น มีกฎว่าคุณต้องเลือกทีมที่มีโอกาสชนะเกมนี้มากที่สุดทีมที่มีไดนามิกดีที่สุดเคมีเข้ากันที่สุดผู้เล่นต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งของพวกเขาผู้เล่นคนอื่นคนอื่นกำลังต้องเอาชนะคนอื่นให้ได้เขาต้องได้รับสิทธินั้น จากการฝึกซ้อมคุณจะได้เห็นว่ารายชื่อผู้เล่นจะออกมาอย่างไร เรามีการฝึกซ้อมทุกวันและนักเตะต้องได้รับสิทธิ์ในการเล่นเมื่อนักเตะทำสิ่งที่ถูกต้องในการฝึกซ้อม เมื่อทัศนคติดี เมื่อใดถ้าพวกเขาแสดงผลงานในการฝึกซ้อมพวกเขาจะได้รับสิทธิ์ลงเล่น